ก็ต้องเช็คเนี่ยค่ะว่าผ้าองผ้าอ้อม น้ำเครื่องดื่ม
อุปกรณ์หยูกยาเต็มคันรถแบบนี้ คงเดาได้ไม่ยากนะครับว่าธุรกิจที่ผมจะพามารู้จักกันในวันนี้ เกี่ยวข้องกับผู้สูงอายุแน่ๆ
แม่ขึ้นรถมาก็จะสะพายเลย
แต่เอของที่อยู่ท้ายรถอันนี้ใช่ของที่เราจะใช้งานด้วยหรือเปล่าครับ
ลูกค้าจะเจอเราครั้งแรกเขาจะได้แบบว่าหัวเราะสดใสจากชุดอย่างอันเนี้ยค่ะไปฉีดวัคซีน ก็หมุนได้มีส่งมีเสียงอะไรอย่างนี้ค่ะ
เข็มขนาดนี้นี่ฉีด อันนี้คือไม่ต้องกลัวเจ็บเลย
<laughs> ไม่ไร้ความรู้สึกไปเลยค่ะ สวัสดีค่ะ จอยนะคะณัฐการเด่นมณิชกรค่ะ ลูกรับจ้างหลานจำเป็นนะคะ
จอยไรท์หรือบริการรถรับส่งพาผู้สูงอายุออกจากบ้านเพื่อไปทำกิจกรรมต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นการไปหาหมอตามนัด หรือพาไปเที่ยวรวมถึงเข้าวัดทำบุญอย่างผู้สูงอายุท่านนี้ครับ
ผู้สูงอายุคนไทยอะค่ะจะโดนบอกว่าจำกัดไม่อยู่ที่บ้านวัดแล้วก็โรงพยาบาล แต่จริงๆหลายๆคนบอกว่าอยากไปเต้นลีลาศอยากไปเรียนร้องเพลง อยากไปเจอเพื่อนอะไรอย่างเงี้ยแต่ก็มีค่ะ
อยากอยากมีกิจกรรมบ้างอะค่ะ
แต่สิ่งที่ทำให้ธุรกิจของคุณจอยได้รับความนิยมในช่วงหนึ่งปีที่ผ่านมา คือบริการที่ต่างจากงานดูแลผู้สูงอายุทั่วไป
คุณแม่คะคุณแม่อยากฟังเพลงแนวไหนคะชอบเพลงอะไรคะ
ลูกกรุงแบบของ Golden Song นะคะ
อ่างั้นเดี๋ยวหนูจัดให้คุณแม่เลยเป็นเวทีเพลงเพราะนะคะ จอยพูดกับลูกค้าเสมอว่าคุณพ่อคุณแม่เนี่ยยังไงก็อยากให้ลูกดูแล แต่ว่าด้วยภาระหน้าที่ซึ่งผู้สูงอายุหลายๆคนค่ะเริ่มเปิดใจแล้วเขามองเลยว่าโอเคเวลาที่มีอยู่อย่างอย่างจำกัดและในเมืองที่เร่งรีบเนี่ยลูกจะต้องเลือกอย่างใดอย่างหนึ่งฉะนั้นเนี่ยเขารู้สึกว่าเขาสบายใจขึ้นเมื่อมีผู้ช่วยที่เขาไว้ใจได้จอยมองว่าอาชีพเนี้ยของเราอะช่วยให้ผู้สูงอายุอะมีคุณภาพชีวิตที่ดีถึงแม้ว่าเราจะไม่ได้เป็นบุคลากรทางการแพทย์แต่เราเป็นเหมือนผู้ช่วยหมอและพยาบาลแล้วก็เป็นการเชื่อมโยงครอบครัวกับโรงพยาบาลให้เข้าหากันค่ะ
คุณจอยคือหนึ่งในคนที่ได้รับผลกระทบจากการทำงานในรูปแบบ Work from Home ช่วงโควิด สิบเก้า ส่งผลให้เกิดความเครียด หมดไฟ และกลายเป็นภาวะซึมเศร้า ในช่วงเวลานั้นเองที่เธอก็ได้เห็นปัญหาของผู้สูงอายุส่วนใหญ่ที่ไม่สามารถเดินทางได้ด้วยตัวเอง เพราะลูกหลานต้องออกไปทำงาน หรือเป็นผู้สูงอายุที่อยู่ลำพัง จึงเริ่มแนวคิดบริการรถรับส่งผู้สูงอายุที่ในท้ายที่สุดยังช่วยเยียวยาหัวใจของเธอด้วย
ถึงแม้ว่ามันจะไม่ได้มีกำไรกำไรกำไรในแต่ละเดือนแต่ทุกวันมันทำให้เรามีความสุขแล้วยิ่งพอพบว่างานนี้มันสร้างคุณค่าให้กับคนในสังคม ผู้สูงอายุเขาจะบอกว่าขอบคุณมากที่มีงานบริการแบบนี้จากที่เขารู้สึกว้าเหว่อะค่ะ เขารู้สึกเหมือนมีได้รับการเติมเต็มมีคนมาดูแลมาใส่ใจซึ่งส่วนหนึ่งอะสำหรับผู้สูงอายุใจมองว่าโชคดีถ้าเกิดคุณมีลูกหลานคอยดูแลแล้วให้จอยไลฟ์เป็นผู้ช่วย แต่ประมาณ สามสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะคะผู้สูงอายุในประเทศไทยที่ไม่มีลูกหลานฉะนั้นเขามองว่านี่คือมิติใหม่ของการทำให้เขาเนี่ยได้ออกไปทำกิจกรรมนอกบ้านสามารถทำกิจกรรมทางสังคมได้ก็จะไปเดินเล่นในสวนลุมบ้างอะไรบ้างรอ
นอกจากทำให้ผู้สูงอายุที่เข้ารับบริการรู้สึกว่าตัวเองมีความสำคัญ อีกสิ่งที่ลืมไม่ได้คือความปลอดภัย ซึ่งก็ได้รับการรับรองจากหลากหลายโครงการ แน่นอนว่าเมื่อเป็นธุรกิจย่อมมีราคาที่ต้องจ่าย ซึ่งเธอมองว่าผู้สูงอายุไทยส่วนใหญ่ไม่ได้มีกำลังหรือสามารถเข้าถึงบริการลักษณะนี้ได้ทุกคน การสนับสนุนธุรกิจเพื่อสังคมให้มีความยั่งยืน จึงเป็นเรื่องจำเป็นเมื่อไทยเข้าสู่สังคมสูงวัยสมบูรณ์
ทุกอย่างมันมีต้นทุนแล้วก็การที่เป็นอาสาสมัครหรือว่าอยู่ด้วยเงินบริจาคหรืออยู่ด้วยเงินอุดหนุนเนี่ยมันไม่ได้ยั่งยืนเพราะวันหนึ่งที่ไม่มีเงินบริจาคไม่มีเงินอุดหนุนแปลว่าการทำงานนั้นมันตายแต่ว่ามันต้องคือการวางโครงสร้างให้เกิดเป็น ecosystem ของสังคมผู้สูงวัยโดยที่เรียกว่าเตรียมความพร้อมทั้งระดับผู้ประกอบการผู้สูงวัยเองแล้วก็ภาครัฐเข้ามามีส่วนร่วมค่ะ
ปัจจุบันไทยมีธุรกิจเพื่อสังคมสูงวัยเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่องนะครับ ซึ่งส่วนใหญ่เป็นการระดมทุนหรือของงบประมาณจากองค์กรต่างๆมาบริหารจัดการ แต่ก็มีจำนวนไม่น้อยที่ต้องล้มเลิกความตั้งใจ เพราะแบกรับต้นทุนไม่ไหว ซึ่งพวกเขามองว่าแนวทางของการบริจาคหรืองานอาสาสมัครอาจไม่ใช่รูปแบบที่จะตอบโจทย์ความยั่งยืนของคนทำงานเพื่อสังคม
ถ้าพูดถึงสังคมสูงวัยนะครับ เราก็อาจจะต้องมองไปประเทศอื่นๆด้วยนะครับ อย่างญี่ปุ่นเองถือว่าเข้าสู่สังคมสูงวัยสุดยอดไปก่อนเราหลายปีแล้วนะครับ ซึ่งที่นั่นเองหลายคนก็พยายามที่จะหาทางนะครับ ไม่ว่าจะเป็นภาครัฐหรือว่าเอกชนเอง ซึ่งที่นั่นเองก็ถือว่ามีโมเดลธุรกิจใหม่ๆนะครับ ที่จะเข้ามาแก้ปัญหาเรื่องของสังคมสูงวัย ที่สำคัญก็คือภาครัฐนั้นมีส่วนสำคัญในการสนับสนุนให้ธุรกิจเหล่านี้สามารถที่จะเติบโตไปพร้อมๆกับการทำหน้าที่ช่วยเหลือแล้วก็ดูแลปัญหาสังคมด้วยนะครับผมได้มีโอกาสคุยกับหนึ่งในคนไทยครับที่ไปทำงานดูแลเป็นนักบริบาลผู้สูงอายุ หรือว่าที่เรียกว่าไคโงะอยู่ที่ญี่ปุ่นมากว่า สิบเจ็ด ปีแล้วนะครับ เธอบอกว่าตอนนี้เป็นที่ต้องการของที่ญี่ปุ่นมากๆเลยนะครับ ที่สำคัญก็คือมีคนไทยคนไทยจำนวนไม่น้อยนะครับที่อบรมแล้วก็ ไปเป็นนักบริบาลหรือว่าเป็นไคโงะอยู่ที่ญี่ปุ่นจำนวนมากเลยทีเดียว เธอจะมีมุมมองต่อสถานการณ์สังคมสูงวัยในบ้านเราอย่างไร รวมถึงมีข้อแนะนำข้อสังเกตอย่างไรจากบทเรียน สิบเจ็ด ปีของในญี่ปุ่นที่ผ่านมาไปฟังเสียงของเธอกันครับ
เปรียบเทียบได้กับผู้ช่วยพยาบาลนะคะ ลักษณะของงานพี่ที่ทำประจำอยู่ทุกวันนี้พี่จะอยู่ในส่วนของโรงพยาบาลดูแลผู้สูงอายุที่ ต้องกายภาพบำบัดมีอีกส่วนหนึ่งที่พี่รับผิดชอบอยู่ก็คือ day service day service ก็คือไปเช้าเย็นกลับนะคะไปรับที่บ้านตอนเช้ามาทำกิจกรรมมาอาบน้ำนะคะแล้วก็ ไปส่งที่บ้านช่วงช่วงเย็น คนญี่ปุ่นเนี่ยจะทุ่มเทให้การทำงานซะเป็นส่วนมาก นะคะทุ่มเทกับงานแทบจะกินนอนอยู่ในที่ทำงานเลยนะเพราะฉะนั้นเนี่ยในกรณีที่บ้านหลังนั้นหรือครอบครัวนั้นมีผู้สูงอายุเขาไม่ต้องการที่จะปล่อยผู้สูงอายุอยู่เพียงลำพังทางครอบครัวก็จะมีความเป็นห่วงก็เลยนำมาฝากเหมือนลักษณะฝากเลี้ยงอะค่ะ พอเอ่อถ้าผู้สูงอายุไม่สามารถที่จะอยู่เพียงลำพังในช่วงระหว่างวันได้แล้ว Care Manager ก็จะเป็นคนจัดหา เอ่อ Day Service นะคะ ศูนย์ดูแลช่วงระหว่างวันให้ นะพอเอ่อกลับจาก Day Service นี่เรียบร้อยช่วงกลางคืนก็จะต้องอยู่คนเดียวใช่ไหมคะผู้สูงอายุจะทำยังไงในกรณีของอาหารค่ำ ที่ไม่สามารถทำเองได้แล้ว นะก็จะมี Day Service นั้นล่ะค่ะที่เขาเข้าไปใช้ในบริการเหมือนเอ่อบริษัทของพี่ก็เหมือนกันก็จะมีอาหารปิ่นโตให้จัดหาอาหารปิ่นโตให้แล้วก็พากลับบ้านพร้อมทั้งอาหารปิ่นโตให้ด้วยในกรณีของการอาบน้ำ อันนี้คือไม่สามารถที่จะอาบน้ำเองได้แล้วเพราะมันอันตรายมากก็จะส่งมาอาบน้ำนะคะอาทิตย์ละสามวันส่งมาอาบน้ำที่ Day Service นี่แหละค่ะเพราะฉะนั้น Care Manager Care Manager เนี่ยก็จะดูแลจัดหาเกี่ยวกับสวัสดิการนะคะคุ้มครองผู้สูงอายุว่าจะทำยังไงให้ใช้ชีวิตโดยปลอดภัยที่สุดในแต่ละคนค่ะ ประกันโดยตัวหลักๆเนี่ยเขาจะมีประกันสุขภาพนะคะหลังเกษียณ นะตัวนี้ทุกคนจะได้รับอยู่แล้วแต่ประกันไคโงะฮกเก้นหรือที่เรียกว่าประกันผู้สูงอายุเนี่ยเขาจะต้องเริ่มจ่ายตั้งแต่อายุ สี่สิบ ปีถึง หกสิบสี่ ปีเริ่มใช้ได้อายุ หกสิบห้า ปีโดยการจ่ายเนี่ยเขาจะหักจากเงินเดือนถ้าเงินเดือนแพงก็จะต้องจ่ายเยอะหน่อยแต่ถ้า เงินเดือนถูกก็จ่ายน้อยหน่อย นะคะ
อืม
น้อยก็คือ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ของเงินเดือนเท่านั้น หลังจากที่อายุ หกสิบห้า ปีปุ๊บเนี่ย ถ้าต้องการที่จะเข้าไปใช้บริการในอย่างเช่น Day Service นี่ก็ตาม เขาก็จะลดหย่อนให้อะค่ะ ประมาณจ่ายแค่ประมาณ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ของราคาจริง คนที่ไม่ใช่ไม่ได้เป็นพนักงานบริษัทหรือไม่ได้เป็นพนักงานในองค์กรต่างๆ เขาประกอบอาชีพด้วยตัวเขาเอง อย่างเช่นทำอะไรดีอะ เอ่อ อย่างเช่นค้าขายเล็กๆน้อยๆหรือนะเปิดร้านค้าเล็กๆน้อยๆ
อืม
เขาก็ยังมีความตระหนักที่จะจ่าย
อืม
ซึ่งสามารถไปขอจ่ายกับทางรัฐบาลได้
อืม
โดยที่ไม่จำเป็นต้องให้ใครมารอให้ใครหักเงินเดือนน่ะนึกภาพออกไหมคะ โดยใช้รายได้ส่วนหนึ่งจากของเขา คือหน้าที่ความรับผิดชอบในตรงนี้ของเขามีเยอะ เพราะ เพราะอะไร เพราะเขาตระหนักกันดีว่าพอสูงอายุมาแล้วเขาทำงานไม่ได้เนี่ย เขาจะใช้ชีวิตอย่างไร เขามีความไม่ประมาทในเรื่องนี้ค่ะ
อืม นอกจากภาพของความสวยงามแล้วญี่ปุ่นเองก็ยังถือว่ามีอุปสรรคไม่ต่างจากประเทศอื่นๆที่กำลังเผชิญวิกฤตสังคมสูงวัยขั้นสุดยอดนะครับซึ่งโจทย์ใหม่ๆท้าทายเหล่านี้ละครับก็เป็นโจทย์สำคัญที่ทำให้รัฐบาลญี่ปุ่นนั้นมีความพยายามมีหลากหลายรูปแบบข้อเสนอต่างๆเพื่อที่จะทำให้ประชาชนสูงวัยในประเทศนั้นเข้าถึงบริการอย่างทั่วถึงนะครับซึ่งที่ผ่านมาเองคุณจอยเองก็มองว่า แนวโน้มต่างๆรวมถึงเรื่องของปัญหาสังคมสูงวัยนั้นถ้าจะยกแนวทางของรัฐบาลญี่ปุ่นมานั้น คุณแอนเองก็บอกว่าถือว่าเป็นโมเดลที่น่าสนใจนะครับแต่ว่าจะนำมาปรับใช้กับในประเทศไทยอย่างไรได้บ้างลองไปฟังข้อเสนอกันครับ
ค่าแรงของประเทศญี่ปุ่นกับประเทศไทยอ่ะมันไม่เหมือนกันอยู่แล้ว แตกต่างกันอยู่แล้วนะคะ แต่คนญี่ปุ่น ชาวญี่ปุ่นเขายินยอมพร้อมใจที่จะเสียภาษีเสียประกันชีวิตตัวนี้โดยต่อเนื่อง เกิดจากการที่รัฐบาลเขามั่นคงหนักแน่น และยืนยันที่จะดูแลประชาชนหลังเกษียณนะคะเป็นสวัสดิการของเขาซึ่งเขาทำมาตลอดโดยไม่มีการบิดพลิ้วเลย